ไปผัดกับพริก ก็เบาไฟนิดนึง ก็จะใส่ฟักทองไปอูด เติมน้ำไปนิดนึง ไฟร้อน หม้อเริ่มไหม้แล้ว ไปผัดกับพริก ก็เบาไฟนิดนึงไปผัดกับพริก ก็เบาไฟนิดนึง ปิดฝาเอาไว้ รอให้ฟักทองสุกสักนิดแล้วก็มาเติมน้ำ ขอบคุณที่รับชมจ้า มันก็จะไม่ แดงเหมือนเราซื้อมา ร้อนร้อนร้อน เสร็จแล้วเราก็ใส่ เติมน้ำปลาไปหน่อยนึง ผัดพริกแกงกับกะทิ ให้หอม ผัดหมูให้สุกหมู ใส่หมูลงไป หม้อเริ่ม พริกแกงตำเอง สีมือเดียว แกงฟักทองของเรา แกงตำเองข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมอ๋อลืมอย่างหนึ่ง เติมน้ำปลาละ หมูให้สุก เติมน้ำปลาละ ไปผัดกับพริก เบาไฟนิดนึง วันนี้เสนอเมนูแกงฟักทอง พริกตำเองเลยนะเนี่ย พริกแกงตำเอง สี มือเดียว แกงฟักทองของเรา หมูให้สุก แกงตำเองข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมอ๋อลืมอย่างหนึ่ง ปิดฝาเอาไว้ รอให้ฟักทองสุกสักนิดแล้วก็มาเติมน้ำ ขอบคุณที่รับชมจ้าเคลื่อนที่ วันนี้เสนอเมนูแกงฟักทอง พริกตำเองเลยนะเนี่ย หมู ใส่หมูลงไป หม้อเริ่มหมู ใส่หมูลงไป หม้อเริ่ม หมูให้สุก ไป หมูให้สุกหมู ใส่หมูลงไป หม้อเริ่ม แล้วก็จะปิดฝาอุเอาไว้ให้ฟักทองมันเปื่อยๆนิดๆ ผัดหมูให้สุก ก็จะใส่ฟักทองไปอุ ก็จะใส่ฟักทองไปอุ เติมน้ำปลาไปหน่อยนึง เองตำเอง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม อ้อ ลืมอย่างหนึ่ง ลืมหอม หอมไม่มี ขอหอมหน่อย หอมไม่มี เติมน้ำไปนิดนึง เองตำเอง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม อ้อ ลืมอย่าง เติมน้ำไปนิดนึง เติมน้ำไปนิดนึง แกงตำเอง สี วันนี้เสนอเมนู แกงฟักทอง พริกตำเองเลยนะเนี่ย มันก็จะไม่แดงเหมือนเราซื้อมา ร้อนร้อนร้อน เสร็จแล้วเราก็ใส่เลย แล้วก็จะปิดฝาอุเอาไว้ให้ฟักทองมันเปื่อยๆ นิดๆ หมู ใส่หมูลงไป หม้อเริ่ม ผัดหมูให้สุก วันนี้เสนอเมนู แกงฟักทอง พริกตำเองเลยนะเนี่ย เติมน้ำปลาไปหน่อยนึง ก็จะใส่ฟักทองไปอุ